รอบชุดประจำชาติรับรองนั้น
ต้องมีแก๊งพลังเนิบ
ปังแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ฉันชอบอ่ะฉันชอบแก๊งพลังเนิบเนอะ
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
มีคนเข้ามาในไลฟ์เอ้ยในด้อมเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ไปแล้วนะ
เข้ามาจากไหนกันมาจากไลฟ์หรอคะ ตอนนี้เหรอคะ เออใช่ ก็คิดอยู่ว่าทรงผมอะไรดี ยังไม่ได้ทำหวีเปียกเลย ไม่ได้ทำแบบ อ่ะละต้องสักวันแล้วล่ะ สักวันละละ ลืมตลอดเวลาจะทำทรงผม ตื่นเช้ามาคือทำทรงอะไรดีวะ ทำไปหมดแล้วทำทรงอะไรดี อ๋อ เหลือหวีเปียก หมุนแปดรอบปากมงแน่ หมุนลงเวทีข้างล่างไปเลย เซโลหัง เซโลงัง ใบเฟิร์นตอนไหนจะเลี้ยงขนมฉัน ก็ต้องมาเจอกันปะ ถึงจะเลี้ยงได้อ่ะ หวีเปียกคือเอาหวีไปจุ่มน้ำปะ มาแล้วเหรอ ฟาร่าขวัญใจสวยมาก ใช่ ยกเครดิตให้ช่างผมเลย ช่างผมคือ ประธาน ประธานผมให้ ผมสวยก็คือจบ หวีเปียกขอบคุณสื่อ ขอบคุณสื่ออะไรอะ แต่หวีเปียกอะ ที่แบบว่าไม่ไม่ทำบ่อยเพราะอะไรวะ ขี้เกียจสระผม
พี่ใบเฟิร์นต้องไป เค เอฟ ซี ก่อนนะคะ
ค่ะลูก วิธีคนอ้วนเนาะห้าทุ่มกิน เค เอฟ ซี คนดูไลฟ์เยอะมากจริง ขอบคุณนะคะ เลี้ยงด้วยเงินหมดละ ไม่ ซื้อขนมมาให้ด้วยเลย อยากกินขนม อยากกินข้าว อยากกินของข้าว อยากกินของหวาน อยากกินทุกอย่างเลย เงินหมดแล้วมันช่วยด้วย เดี๋ยวได้มงมาแล้วเดี๋ยวช่วยนะ เอาเงินให้แฟนคลับให้หมดเลย ไปเฟิร์นสระผมเดือนละสี่ครั้ง เดือนละสี่ครั้งก็อาทิตย์ละครั้งก็โอเคอยู่นะ เลิศกินเยอะๆจะได้อ้วนๆอ๋อก็ใบเฟิร์นเขาดังไง เดี๋ยวนี้เขายิงเอ๊ะ ดังอะไร ไม่ ไม่ เหมือนเดิมแต่แค่ง่วงนอนอ่ะ ก็เลยหนีไปนอน ฮัลโหล เน็ตขีดปะ บอนชอนได้กินยัง พี่พลอยซื้อมาให้วันที่มา มา มาถึง มาถึงเป็นวันแรกนะคะ พี่พลอยซื้อบองชอง ยังเหลืออยู่เลยตอนนี้บอนชอนอะ ยังกินได้ไหมทุกคน สามวันแล้ว